คนลูกทุ่งชวนคุย
มาแล้วครับอยู่ข้างๆผมแล้วเลยด้วยครับใครที่ดูกันอยู่ในช่องทางของ YouTube สำหรับ2ศิลปินครับนะที่จะมาคุยกับเราในวันนี้ครับนะฮะน้องปังปอนนารากรและคุณพิมิตรโคบาล
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ ตื่นเต้น
เป็นรายการแห่งความฝันจริงๆเลย
นิดนึง
<laughs> ทำไมล่ะครับ
ใจเต้นตุบๆเลยอ่ะ
โอ้โหมีโอกาสมานั่งตรงนี้มัน
ได้มาสัมภาษณ์ได้คุยกันเงี้ยนะพี่
เป็น โอ้โห รายการนี้ติดตามมานานมาก
ขอบพระคุณมากเลยด้วยครับมานะฮะมาคุยกันถึง2ซิงเกิลจริงๆผมได้มีโอกาสได้เปิดให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันแล้วเมื่อสักครู่นี้เลยทั้ง2เพลง
ครับผม ครับผม
ทั้งสองท่านอ่ะให้ได้แนะนำตัวกันเองก่อนด้วยกับคุณผู้ฟังขออนุญาตนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงได้ balance ไมค์นะครับโอเคครับนะพูดปุ๊บได้ยินอยู่นะครับอ่ะท่านแรก
สวัสดีค่ะปังปอนนารากรนะคะ
ครับผมนี่คือน้องปังปอนนารากรนะครับ
ครับสวัสดีครับผมมิตรโคบาลนะครับศิลปินจากค่ายเสียงสยามทั้งสองท่านเลยครับ
แล้วก็ คุณพี่มิตรโคบานะครับทั้งสองท่านมาจาก ค่ายเสียงสยามทั้งคู่เลย
เสียงสยามค่ะ
ครับผม
ด้วยนะฮะ ต้องบอกว่าเป็น2คน2สไตล์
ครับ
นะฮะบางคนเอ๊ะ อีกคนดูแบบว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเรียกคิคุอโนเนะ
<laughs> ครับ
อันนี้ก็มาแบบว่าแนวโคบาลเลยด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
นะ ต้องบอกว่ามาแบบ2คน2สไตล์วันนี้ผมนี่ปรับโหมดตัวเองไม่ทันเลยนะ ขอเริ่มต้นขออนุญาตที่ใกล้ๆก่อนแล้วกันขอเริ่มต้นที่น้องปังปอนก่อน
ครับ
นะครับผมน้องปังปอนเลือกเพลงวันนี้ก็คือเพลงที่ชื่อว่า
ค่ะ ตรงลงตรงค่ะ
ตรงล่งตรงเป็นเพลงเร็วทั้งคู่
ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
นะฮะคอนเซปต์อย่างหนึ่งว่าเราอยากได้เป็นเพลงเร็วหรือว่าอะไรยังไงถึงเลือกเพลงตรงล่งตรงในการ เป็นซิงเกิลนี้
ก็คืออาจารย์สิริ ผู้ที่ประพันธ์เพลงค่ะเห็นว่าเอ้ยเพลงนี้มันเข้าสไตล์นะมันสนุกนะอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากให้หนูแบบว่าเป็นคนขับร้องแล้วก็แสดง MV ด้วย ด้วยตัวเองด้วย
คือจริงๆจะบอกปกติเราก็เป็นคนสไตล์สนุกสนานอยู่แล้ว
ใช่ใช่ค่ะหนูโกโก้ค่ะ
อ่าใช่
โกโก้คือทำอะไรไม่ค่อยจะถูกอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะเดินเดินดาดานิดนึงค่ะมาหนูก็เงียบเงียบเพราะว่าหนูเก็บทรงอยู่ค่ะ
นะฮะ ถ้าเกิดเราไม่เก็บทรงอ่ะเดี๋ยวพี่จะลำบากนะคะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะให้หนูเก็บมาดีแล้วค่ะอะไรประมาณนี้นะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เลยเลือกซิงเกิลแรกเป็นโต่งโล่งตรง
ใช่ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ร้องเองด้วยแล้วก็เล่น MV เองด้วยนะฮะระหว่างที่กำลังคุยกันอยู่นะครับนะฮะทางช่องทาง
ใช่ค่ะ
YouTube ครับก็สามารถเข้ามาชมมิวสิกวิดีโอนะฮะชมภาพนะครับในการคุยกันนะครับแล้วก็ชมภาพของ MV ได้เลยด้วย
ค่ะ
นะครับโอ้โห MV ดูสดใสมากไปถ่ายกันที่ไหนคะเนี่ย
ถ่ายที่ร้าน Up to You Cafe ค่ะแถวแถวบางใหญ่
อ๋อ
ใช่ค่ะบางใหญ่นนทบุรีค่ะ
แถวบางใหญ่แถวนนทบุรีแถวเซ็นทรัลเวสเกตอะไรแถวทางนู้น่
ใช
นะครับแล้วโตลงตรงมันแปลว่าอะไร
ตรงลงตรงเป็นคำสร้อยค่ะในภาษาอีสานก็คือเหมือนแบบเป็นคำเป็นเหมือนเพลงกล่อมลูกทำนองแบบ
กำลูกกำเด็ก
ไทยเดิมไทยเดิมอ่า
ผมเคยได้ยินไอ้ประเภทโตลงตรงลงตรงลงตรงอันมาอันเดียวกันไหมฮะ
ใช่ อันเดียวกันค่ะอันเดียวกันค่ะ
อ๋อไอ้อย่างนี้เขาไว้กล่อมลูกเหรอ
ใช่
เขาหลับเหรอครับไอ้ตรงลง
คือ
ตรง
ตรงลงตรง <laughs> แต่ว่าจริงๆเขาจะ
เหมือนเล่นก็ได้
ติ๊กช้า
ช้าๆหน่อยอ๋อ
ใช่
ช้า
โอ้ขอบคุณพี่มิตรนะฮะช่วยเติมข้อมูลให้ผมด้วยนะฮะ
<laughs> พอดีอาจารย์สิริเข้ามาประยุกต์ให้เข้ากับจังหวะเพลงใช่
นะ ครับ สมัยใหม่ให้มันมันๆหน่อยแต่จ่
ใช
ใช่
ริงๆสมัยก่อนไอ้โตลงตรงเนี่ยเขาเป็นช้าๆอย่างเงี้ยเหรอโต
ใช่ใช่
ลงตรงอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเด็กสมัยก่อนเขาจะยินติดหูมาตั้งแต่แบบเบาะอะไรเงี้ย
เขาร้องยังไงพี่ถ้าแบบเดิมเลย
ตรงลงตรงละลงตรงลงตรง
อ๋อ
ลงไปท งเก็บหอยเก็บปู
ใช่
เก็บมาได้
อ่า
ก้อนมากงจงอะไรประมาณเนี้ยและ
อ่า อันนี้คือจะเป็นแบบ original ดั้งเดิมเขาจะกล่อมกันแบบนี้
อ่าใช่แล้วก็ ควายเปหลานลูกหลานอะไรไปด้วย
แต่ถ้ากล่อมแบบทุกวันนี้ก็จะไม่หลับ
โอ้ยสนุกเลย
ลักษณะไม่น่าจะหลับ
ลุกมาเต้น
รับไม่ลงค่ะเต้นอย่างเดียว
ลุกมาเต้นกับน้องปังปอนเลย
<laughs> นั่นน่ะสิครับน่าจะเป็นแนวนั้นมากกว่า
ครับ ใช่
นะฮะแล้วในเพลงที่บอกแล้วเขาเก็บเอาทำนองที่เป็นแบบกล่อมลูกแล้วมาใช้กับอะไรในความหมายของเพลงเนี้ยครับ
ก็คือเหมือนเอา
กล่อมผู้ชายอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่
เอามาสร้อย
<laughs> อ๋อไปซอย
เป็นแบบใช่ใส่คำสร้อยก็คือเหมือนกับว่า
ในเพลง เพื่อ เพื่อเพิ่มความ
อ่า
อรรถรสของเพลง
ใช่แล้วก็เหมือนเอามาประยุกต์ด้วยค่ะให้เข้า
ความกลมกล่อม
อืม
กับสมัยใหม่แล้วแบบเอ้ยจะได้แบบ เหมือน หยิบมาใส่หยิบมาเติมจะได้มีความแบบเป็นอีสานที่มีความแบบเก่าๆนิดนึงแล้วก็
อ๋อ อ่า
แต่ก็ยังคงความที่
คือมีความสมัยใหม่ที่ไม่ทิ้งอะไรแบบเดิมๆนะฮะยังมีเขาเรียกว่าอะไรฮะแล้วทำไมถึงต้องใน
อินดี้ด้วย ใช่ค่ะ
MV ต้องลงไปเต้นในทุ่งนางั้นเลยลูก
ก็ใน MV อะค่ะเนื้อเพลงก็จะ feel ประมาณว่าปิดเทอมแล้วไปเที่ยวไหนดีอะไรเงี้ยค่ะใช่
ครับ อ่าเที่ยวนา
ใช่ไปเที่ยวนา <laughs> อยู่แถวแถวบ้านหากลปูค่ะ <laughs> ประมาณนี้
<laughs> อ๋อ ผมว่าเอ๊ะเอาแล้วตกลงปิดเทอมแล้วไปไหนอ๋อไปทุ่งนา
ไป
เอ๊ะไม่มีที่อื่นไป
ไป
ประมาณว่าเพื่อนไปเที่ยวบ้านฉันไหม
มี
เอา
ไปหาเก็บหอยเก็บปูมาตำส้มตำอะไรกิน
งบได้ประมาณนั้น
มาตำส้มตำอ๋อมันได้อีก
อะไรอย่างเงี้ยนะพูด
ใช
บรรยากาศหนึ
่
ใช่
่งอะไรแบบนี้นะฮะ
ใช่ ประมาณนั้น ครับ
ก็เลยไม่รู้จะชวนไปไหนไปเก็บหอยเก็บปูที่ทุ่งนาบ้าน
เออ เที่ยว
ใช
ฉัน
บรรยากาศบ้านๆดีกว่าไหมไป
่
เออ
บ้านฉันไหมไปเที่ยว
เอออะไรอย่างนี้นะฮะอ๋อ
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วระหว่างที่เราเก็บหอยเก็บปูที่ตามทุ่งนาของเราเราก็มาโตลงตรงลงโตลงตรง
หาเพลงหาแนวเต้นด้วยนี่
อ่า จะได้แบบเต้นด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะจอย
ปกติจริงๆเราเป็นคนร้องเพลงนี่เราชอบเต้นไหม
ๆชอบค่ะ
ต้องถามผมว่าเดิมเลยเราเป็นคนร้องเพลงสไตล์เพลงช้าหรือเพลงเร็ว
หนูจริงๆหนูชอบร้องเพลงเร็วค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะชอบร้องเพลงเร็วเพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นตัวหนูดีอะค่ะแบบ
เออเราฟังเนื้อเสียงคุณเรานึกว่าคุณแบบว่าจะเป็นแบบว่าแนวทางแบบว่าความเป็นแบบเป็นเพลงช้านักร้องประกวดจงภูมิใจเถิดอะไรอย่างนี้แนวนี้
เออ จริงๆแนวช้าก็ได้เหมือนกันค่ะ
ออกก็ได้เหมือนกันแบบว่าทรงแบบนักร้องหรืออะไรอย่างนี้
แต่ว่า ใช่จะเก่งๆนิดนึงแต่เพลงช้าใช่ค่ะเพราะว่า
แต่เราจะรู้สึกว่าพอเป็นเพลงเร็วแล้วเข้ากันกับตัวฉันเอง
อ่าใช่ค่ะ
นะฮะจนออกมาเป็นโตโล่งตรง
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือที่มาของโตโล่งตรงนี่แหละครับนะว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้างมาต่อเลยครับพี่มิตรครับ
ครับผมครับ
นะฮะขยับไปที่ข้างๆหลังจากที่เราไปเที่ยวทุ่งนากันแล้วออกไปเจอโคบาน
ครับผม โอ้โห
ออกไปเจอพี่มิตรโคบานอยู่ข้าง
ก็ต้องขอ ขอลงก่อนจักโบกแน่ ก็อยู่ข้างๆลูกหลานนี่แหละ
<laughs> ทุ่งนา อ่า
ก็เห็นเขาไปเก็บหอยเก็บปูมาเขาสนุกเท่านั้น
แล้วไปขอจักโบกนี่คือยังไง
ขอจักโบกแน่กับ
ความหมายของเขา
เผื่อเขามีแอลกอฮอล์มีอะไรประมาณนั้นนะ
จักโบกนี่คือแบบจักกึ๊บอย่างเงี้ยเหรอฮะ
แอบเกิดภาษาบ้านๆชาวบ้านชาวบ้าน
อ๋อ ผมก็เลยขอโบกสักที
<laughs> ได้เหมือนกันนะ
<laughs> อ๋อได้เหรอ
อ่าขอลงก่อนจักโบกได้ไหมถ้าพูดถึงว่าไม่พอใจนะ
อ๋อ อ่าอ่า
จักโบกนี่
ใช่จริงๆผมเข้าใจอย่างนั้นผมถึงต้องถามความหมายนะฮะไอ้เดี๋ยวว่าขอจักโบกผมนึกว่าขอจักโบกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไม่ขอจักโบกอย่างนี้ก็ได้
อ่าอย่างนี้ก็ได้
อ่า
อ๋อเห็นเขากำลังแดนแดนกันอยู่แถวนั้น
อ่า
นี่เอาตรงๆนะครับผมดู MV ต่อกัน2อันนี่ผมนึกว่าอยู่ใกล้ๆกันจริงๆนะเนี่ย
<laughs>
เออจริงๆถ่ายสองที่
จริงๆอยู่ใกล้ๆกันด้วยมั้ยหรือ
ใกล้ใกล้
ใช่
ว่าถ่ายสองที่
ใกล้กันใช่
ใช่ถ่ายสองที่ค่ะ
อ๋อผมนึกว่าเป็นแบบที่เดียวเลยด้วยนะฮะแต่อยู่ในบริเวณใกล้ๆกัน
ครับ
ใช่
แสงใกล้เคียงกันมากเป็นแสงช่วงประมาณแบบว่าหวานๆเย็นๆอะไรแบบเนี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
พอน้องบางปองเขาพัก
ครับ
ก็เอาเลยจะได้ไม่เสียเวลาใช่
ลุยของเราต่อเลยด้วยนะเพื่อไม่ให้เสียเวลาความหมายของเพลงคือยังไงครับขอจักโบกแนนเนี่ยนะครับเล่าให้ฟังหน่อยฮะ
ก็ประมาณแบบ เรา บ้านๆสนุกสนุกอะเนาะ
อ่า
งานบวชงานแต่งงานรื่นเริงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมี
ครับ
เพื่อความบันเทิงเลยนะก็จะมีแอลกอฮอล์นิดๆหน่อยๆอะไรของตามภาษาบ้านๆเขา
อ่าครับครับ อ่าครับผม
ก็เลย ประมาณว่าเออขอจักโบกแน่
อ๋อ
อะไรเงี้ยไอ้ยขอจักโบกแน่ขอจักโบกแน่อะไรเนี่ย
คืออารมณ์ว่าชวน
ไอ้ใคร
ใจจอ
เขากินไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อในความหมายของเพลง
อ่านั่นแหละตอ ดเพื่อนไปเรื่อยเอ้ยขอกูจักโบกแน่
ครับ นี่เดินมาขาปัดแบบใน MV นี่ไม่น่าจะโบกเดียวนะฮะน่าจะหลายโบกแล้วเลยด้วยนะครับ
ก็ต้องเล่นเล่นให้สมจริงเพื่อความสุข
<laughs> อ่าเนียนจังเลยอ่ะ <laughs>
<laughs> เพื่อความ สุขของผู้ชมและผู้ฟังนะ
เออนะฮะก่อนจะเป็นศิลปินเราเคยทำอะไรมาก่อนไหมครับนะฮะคุณพี่มิตรฮะ
ก็ ทำวงดนตรีมาตั้งแต่สมัยเรียนมปลาย
โอ้แปลว่าเป็นคนชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
จนใช่ นะจริงๆไม่ได้ชอบหรอกโดนบังคับ
อ้าว เอ้าทำไมอ่ะ
จริงๆเราเล่นกีตาร์เป็นเฉยๆเมื่อตอน
เรามองว่าเราเป็นนักดนตรีเราไม่ใช่เป็นศิลปินนักร้อง
ใช่ใช่แต่นี้พอทำวงกันเสร็จปุ๊บปรากฏว่า
แล้วยังไงยังไง อ่านักร้องหนี
ไม่หานักร้องไม่ได้
อ้าว
อาทิตย์นี้พวกก็บาง พอเราร้องเวลาเราเล่นหัดเล่นกีตาร์เราก็ซ้อมเพลงไปด้วยนะ
ครับ เราก็จะทำฮัมปลาย
เออ
ฮัมฮัมปลาย
มึงนี่แหละ มึงนี่แหละเกี่ยงกันเด็ทีเนี้ย อ้าว
เอาอย่างนี้กันเลยเหรอ
ใช่
อ่ายังไง
เอามึงก็มึงเฮ้ย ถ้ากูร้องก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะเฮ้ยซ้อมเลยเอามึงนั่นแหละมึงร้องเลยก็น่ะเป็นที่มาเลย
อ่า แล้วก็เลยเริ่มร้องตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาที่เราให้ฟังนี่นานขนาดไหนแล้วฮะ
ใช่ ใช่ โอ้ตั้งแต่ประมาณ30 กว่าปีนู่นน่ะตั้งใช่
30กว่าปีตอนสมัยที่เริ่มเป็นนักดนตรีใหม่ๆแรก
ตั้งแต่ปี2 27 28 29นู่นล่ะ
ๆโอ้โหผมเพิ่งเกิด <laughs> ได้ไม่นาน
อ่า เสร็จแล้วก็พอเรียนจบม.6 ปุ๊บก็
นะฮะ ครับ
มาทำงาน
ครับทำงานคือ
และพ่อส่งไปอยู่ที่พัทยาก่อนไปเป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ประมาณ
อ่า
ปีกว่าๆ
ครับ
เสร็จแล้วพี่ชายก็ดึง มาทำที่เซ็นทรัล
ทำอะไรครับตอนนั้น
เป็นพนักงาน
อ๋อพนักงานนี่แหละ
พนักงานขายของเซ็นทรัลลาดย่านี่แหละ
อ่า อ๋อลาดย่าวงเวียนใหญ่อุ้ยเด็กๆผมเคยเดิน
อ่าใช่บอกเลย นั่นแหละนั่น
บอกใครว่าเซ็นทรัลลาดย่านี่สมัยนี้เขาไม่มีเขาไม่รู้กันเลยนะมันเคยมี
ใช่ ใช่ พอดีด้วยความที่เราเป็นนักดนตรีเป็นนักร้องอยู่แล้วก็
<laughs> ครับ
พี่ๆสมัยนั้นก็ พี่ๆหรือว่าคนที่บ้านนะเขาอยู่วงดนตรีกันหลายคน
ครับ อ๋อเป็นบ้านนักดนตรีต้องบอกเป็นบ้านนักดนตรี
อย่าง ใช่ ยังเอ่ยชื่อได้ไหม
ได้ครับ
อย่างอาจารย์เสนาฟ้าสุพรรณเนี่ยคือเป็นไอดอลเลยคือ
อ่า
อยู่ด้วยบ้านติดกันเลย
บ้านติดการเห็นว่าเขาเป็นนักดนตรีในสมัยนั้น
มันก็เลยเป็น ใช่เราก็เอ๊ะทำไงจะได้เป็นเหมือนอาจารย์เนี่ย
อยากเป็นเหมือนเขาบ้างเพราะจริงๆใจเราลึกๆเราก็ชอบความเป็นนักดนตรีมากกว่าที่เราต้องมานั่งทำงานประจำมาแหละ
เพราะตอนนั้น ใช่ตอนนั้น ใช่ตอนนั้นเรายังไม่ได้อัดเสียงกับอาจารย์เสนี่เขาอัดเสียงแล้วเขาอยู่กับพี่มอน
ครับ อ่าอ๋อคุณประมรโนไทยครับ
อโนไทยแล้ว เราก็เลยอยากเอ้ยทำไงจะเป็นนักร้องจะได้อัดเสียงเขาบ้าง
อยากจะเป็นอย่างเขาบ้างอ่ะ
ใช่ไอเรานักร้องตามวงตามบ้านอะไรมัน
เล่นเล่นตามบ้านเอ่ยเล่นตามร้านเอ่ยทั่วๆไปยังไม่แบบสมัยก่อนเขาจะไม่ถือว่าเป็นศิลปินเต็มตัว
ใช่ มัน ใช่ใช่ใช่
ต้องอัดเสียงก่อน
ครับใช่
ต้องมีแผ่นก่อนต้องมีซิงเกิลก่อน
ถูก ถูกต้อง
ถึงจะได้เป็นศิลปินเต็มตัว
ใช่ พอดีเขาก็มาอยู่อยู่กับอยู่วงอาเปียกบ้านโป่งทีนี้ศิลปินขาด
ครับ อ่า
เขาเลยโทรเรียก แล้วก็ไปเลยทิ้งห้างเลย
โอ้
ลาออกเขาไม่
มัน
คนเรา
ลาออกเขา
จริงๆได้ลาออกไหม
ลาออกเขา
อ๋อได้อยู่ดีว่าได้ลา
เขาไม่ให้ออก
อ้าว
แต่เราก็ออกเลย
ไปอยู่ดี
<laughs> ขึ้นวงเลย
ขึ้นวงตั้งแต่นั้น
ไปอยู่กับจินตลา ได้ ประมาณซีซั่นสุดท้ายที่ก่อนจะหมดสัญญา
ก็ ก่อนที่จะหมดสัญญา
แต่ก็อยู่สังกัดอาเปียกบ้านโป่ง
ครับผม
ก็มาอยู่กับหัวหน้าวันชนะเกิดดีกับ้
โอ รุ่นนู้นเลย
ดาวไม่อยู่ดีตอนนั้นเขาก็อาเปียกก็ทำ
กับนั่น พี่ดาว
ก็อยู่ด้วยกัน
ครับ
ก็เดินสาย
อ๋อ หูก็ถือว่าเป็นศิลปินมาอย่างยาวนานตอนนั้นเดินสายด้วยกันมีซิงเกิลของตัวเองไหมครับ
ครับ ยังตอนนั้นเป็นลูกวงเลย
เรียกว่าลูกวงสมัยนั้นเขาเรียกลูกวง
ครับ แต่อาเปียกเขาก็โอเคนะเขาก็เห็นแววเห็นความสามารถเขาก็ให้โอกาสเพราะลูกวงจริงเขาจะได้ร้องแค่
ครับจริงๆผมจะบอกว่า MV ดูอย่างไรผมนึกว่าอนิกนิรนาม
คนละเพลง ใครก็ว่างั้นแหละ
โดยสไตล์ใกล้เคียงกัน
ใช่ พอเห็น มิตรปุ๊บเขาโทรหางานกับพี่นิกเลย
ครับ <laughs> ไม่ใช่ละ นะ
ครับมันเป็นที่มา
อ๋อเป็นที่มา
ก็ พออยู่วงดนตรีได้ประมาณสัก2 ปีได้มั้ง2 ปีกว่า
ครับ ครับ
นี่ก็พอวงหยุด
นะฮะ
เนี่ยแหละช่วงหน้าฝนหน้าอะไรก็กลับไปบวชกัน
อ๋อ
อย่างหัวหน้าชนะก็กลับไปบวชที่เพชร มิตรโคบาลก็กลับไปบวชที่ละขวัญ
ครับ
แต่นี่เลิกศึกมันต้องมีเลิกศึกเนาะ
นานไหมอยู่นานไหมบทอยู่นานไหม
ประมาณ2 เดือนกว่า
โอ้ผมนึกว่า2 ปีตกใจ
จริงๆจริงๆบวชแค่9
<laughs> โอ้โห
วัน
อ๋อแต่ว่าไหล
เพราะว่าต้องรอเลิกศึก
ใช่ต้องเราเลิกศึกเลิกศึกสำคัญกว่าเลิกบวชอีก
โอ้ดูเลิก ใช่
นะครับ
ก็เลยมาแล้วขึ้นวงไม่ทัน
อ้าวอดอีก
ก็เลยตกรถอยู่สายใต้ในซอยบุผานั่นแหละ
อ๋อแถวสายใต้ใหม่อันเก่าเขาเรียกว่าสายใต้ใหม่อันเก่านะครับแล้วยังไงถึงได้มาออกเป็นมิตรโคบานนี่เป็นมิตรโคบานเนี่ยสมัยนั้นไหมฮะ
ใช่ ตอนนั้นยังตอนนั้น
ตอนนั้นยังไม่เป็นมิตรโคบาน
ตอนอยู่วงดนตรีใช้มิตรเมืองการ
อ๋อตอนนั้นเป็นมิตรเมืองการ
ใช่ครับ
และตอนนี้เป็นมิตรโคบานกับซิงเกิลใหม่ล่าสุดนี้ก็คือว่าขอจักโบกเนี่ย
ครับ ครับ
ทำไมถึงมาเป็นขอจักโบกแดนี่ได้นะครับ
อ๋อเป็นก็น่าจะเหมือนกับน้องปังปอนนี่แหละ
ยังไง
<laughs> คืออาจารย์สิริเขามีเพลงในใจอยู่แล้วแล้วก็บอกว่า
ชอบ จุดเริ่มต้นจากอาจารย์สิริเป็นคู่
ใช่เพราะอาจารย์สิริเขาบอกว่าในห้างชอบมากเพลงเนี้ย
นะครับ อืม
เขากำลังหาคนที่มันเข้ามันโดนกับเพลงนี้
อ่า
แล้วบังเอิญวันนั้นเนี่ย
ชอบไปขอจักโบกแน่อยู่บ่อยๆไม่ปฏิเสธด้วย
ใช่ ไป ไปเล่นคอนเสิร์ตที่แถวแถวบางพลีงาน
สมุทรปราการครับ
งานเลี้ยงฉลองพนักงานบริษัท
อ่า
แล้วเราไปในฐานะนักร้องนำของตอนนั้นอยู่อายาลาคอมโบ
ครับ
ครับก็
เป็นวงที่เล่นโชว์นี่แหละ
ครับเรื่องทั่วไปก็
ครับ
รับงานทั่วไปพอดีอาจารย์สิริเขาไปเห็นเขาก็เลยถาม
ครับ อืม ไม่รู้จักมาก่อน
จริงๆอ่ะ รู้จักอาจารย์สิริตั้งแต่สมัยอยู่กับพี่มนนั่นแหละ
อ๋อรู้จักตกใจผม นั่นน่ะสิผมก็อยู่
ฮะแต่ว่าไม่ค่อยได้เจอกัน
อ๋อ
พอดีไปวันนั้นเนี่ย
แต่เสร็จปุ๊บเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนี้อีก
ไปเจอกันใช่
ก็เลยปุ๊บมาคุยด้วยเลย
อาจารย์สิริก็เลยเรียกมาพอดีแกอยากจะพอดีแกมีโปรเจกต์กับนายห้าง
อ่า ครับ
จะทำศิลปินใหม่
อ่า
ในค่ายอะไรเงี้ย
character ได้
แกก็เลยถามว่าตอนแรกก็ยังไม่ถึงมิตรตอนแรกเขาบอกว่า
ครับอ๋อยัง
เฮ้ยน้องมีนักร้องผู้หญิง
ใครดีอ่า
เพราะๆสักคนดีๆสักเก่งๆสักคนไหมอะไรเงี้ยตอนนี้น้องมันอยู่ในใจตั้งแต่เล็กๆอยู่แล้วเราหาโอกาสที่จะ
อ่า อ๋อนี่รู้จักกันอยู่แล้ว
ผลักดันและส่งเสริมให้ได้อยู่ที่
ฮะ ครับเพราะเราเห็นว่าเขามีความสามารถ
อยู่ที่แบบโอเคอย่างเงี้ยใช่เราก็เลยบอกว่า
ดีๆ ครับครับ
อันเนี้ยผมมีหลานอยู่คนนึง
ครับ
เนี่ยผมอันนี้เลยผมเต็มที่ผมเชียร์เต็มที่เลยเพราะ
คือน้องปังปอนนี่แหละ
ครบหมด
อ่า
ทั้งเนื้อเสียงทั้งความสามารถทั้งอะไรเราก็เลยนั่นแหละ
แปลว่าตอนนั้นมีโตโล่งตรงก่อน
ก็เลยส่ง ยังเขามีอยู่แล้ว
มีโตโล่งตรงก่อน
จริงๆอย่าให้ร้อง
คือจริงๆมีโตโล่งตรงแต่หาศิลปินไปโตโล่งตรงนี่
ใช่
ใช
อยู่ก็
ใช่ใช่
่
เลยสุดท้ายเราก็เลยแนะนำน้องปังปอนนารากรไป
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บพอน้องปังปอนนารากรไปเสร็จปุ๊บแล้วมีแจ็คโบกอีกหน่อยไหม แล้วไงก็ถามต่อว่ามีอีกสักคนไหมเหรอหรือยังไง
เอาเหมื อนโดนรางวัลข้างเคียง
ยังไงยังไงเนี่ยผมถึงแปลกใจโอเค
จริงๆอ่ะเราต้องการ ส่งหลานขึ้นไป
ครับ
แต่ปรากฏว่าในห้างดูโปรไฟล์เสร็จแล้วเอาทั้งสองคนเลย
นี่ เอา แล้วตอนนั้นเรางงไหมว่าเอาแล้วเสร็จปุ๊บเอาเรามาแล้วเอาผมไปร้องอะไรผมไปร้องเอาตัวลงตรงอย่างนี้ผมก็ไม่ไหวนะ
<laughs> ก็เป็นที่มา เออ ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆแล้วเราก็อายุมันก็ค่อนข้างที่จะ
โดยแนวเพลงอาจจะว่าเอ๊ะมันจะเป็นทางเดียวกันกับเราหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ด้วยไง
รุ่น รุ่นใหญ่หน่อย ใช่ใช่
เปล่าว่าไม่มีอีกเพลงหนึ่ง
ครับ ก็เลยเปิดใจกว้างเพื่อให้มันเขาเรียกว่าร่วมสมัย
อ๋อ ครับ อ่า
ฮะร่วมสมัยจริงๆเรา
ร่วมสมัยถือว่าทำได้ออกมาดีนะครับเมื่อกี้ที่ฟังดูนะครับก็เป็นแบบว่าเป็นแนวแบบว่าแนวทางร่วมสมัยอะไรแบบนี้เลยสมัยนี้
อ่า วัยรุ่นได้เด็กได้ผู้ใหญ่ได้อะไรเงี้ยเพราะจริงแล้วเรายึดแนวแต่เพื่อชีวิตกับลูกทุ่ง
ใช่ครับ เดิมที่เราร้อง
ใช่
อ๋อ
ก็คือจะออกพวกคาราบาวออกหนักๆอะไรไปนู่นไปเลยอะไรเงี้ย
นี่ตามสไตล์ของเราเนี่ยตามสไตล์โคบานเนี่ยของเราเนี่ย
ใช่ ใช่แบบนี้แต่ว่าไปร้องเพลงคนอื่นใช่
นะฮะ จะเป็นคาราบาวก็ได้จะเป็นนิกนิรนามก็ได้หรือจะเป็นแบบว่าเพื่อชีวิตคันถงคันไถอะไรได้หมดนะฮะอ๋อเสร็จปุ๊บเอ้ยจริงๆก็ได้นะครับแล้วก็เข้ากันด้วยดีเนี่ยกับเนี่ยกับขอจักโบกแน่
ได้หมดไง ได้หมดครับ ใช่ใช่ ครับ ใช่
นะฮะแล้วก็น้องปังปอนด้วยเหมือนกันเข้าก็เข้ากันกับสไตล์ของเขาด้วยเช่นกันนี่ต้องบอกว่าถูกทั้งรางวัลใหญ่และรางวัลข้างเคียงมาด้วยกันวันนี้ผมเลยเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงต้องมาด้วยกัน
โอ้โห เพราะมาก <laughs> ครับใช่
นะฮะอ๋อเก็ตแล้วเลยนะฮะเดี๋ยวนี้เลยด้วยเดี๋ยวละครับนะฮะคุณผู้ฟังนะครับหลายๆท่านนะครับก็ได้ฟังแล้วเลยด้วยกับทั้ง2ซิงเกิล
ครับ ใช่ครับ
กับทั้ง2ท่าน
ครับ
นะครับหลังจากนี้อยู่ที่ทั้ง2ท่านแล้วครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตในช่วงท้ายนี้ให้ทั้ง2ท่านได้ฝากถึงซิงเกิลและก็ผลงานตัวเอง
ครับ ครับ
นะครับให้ขอกันมาเนี่ยแหละครับที่คนลูกทุ่ง FM 103 ฮิตติดเทรนด์ได้เลยเริ่มจากน้องปังปอนก่อนเลยครับ
ค่ะก็
ขอโทษนะคะ
ค่ะ ค่ะก็ขอฝากผลงานเพลงตงลงตงไว้ในใจพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านด้วยนะคะติดตามหนูได้นะคะที่ช่อง
ครับ
YouTube เสียงสยาม Official นะคะ Facebook เสียงสยามนะคะแล้วก็ช่อง TikTok เสียงสยามนะคะเรามี
ภาษาไทย
ใช่ค่ะเรามีchallenge ให้เต้นด้วยนะคะแวะมาเล่นแผ่นเสียงกันได้นะคะ
นะฮะในทุกๆช่องทางเลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็น TikTok Facebook หรือ YouTube Search ไปภาษาไทยคำเดียวในช่องของเสียงสยาม
ใช่ค่ะ
และของพี่มิตรครับ
เจอหมดเลย
ฮะ
ครับแล้วก็ฝาก
ก็คือ search ไปตามช่องทางก็จะเจอมิตรโคบานด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ เจอเลยครับแล้วก็ฝาก
ฝากซิงเกิลด้วยครับถึงเพลงของตัวเอง
ครับฝากซิงเกิลกับแฟนเพลงรายการ คนลูกทุ่ง FM 103 ทุกท่านด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจ
ครับ ครับผม
อย่างน้อยๆวันละเพลงสองเพลงขอเพลงขอจักโบกแน่กับตงลงตรงในรายการด้วยนะครับช่วยเป็นกำลังใจแล้วก็มีเสียงรอสายให้ด้วย
เออ ครับผม อ่า
นะครับมีเสียงรอสายด้วย
นะครับ
เข้าไปที่เพจหรือว่า Facebook ของเสียงสยามเลย
อ่า
จะมี ก็จะขึ้นไอ้นั่นไว้เลยเขาเรียกอะไรนะโพสต์ไว้ใช่ไหม
ครับเขาจะขึ้นไว้ว่าให้กดไปที่ไหนอะไรยังไง
ค่ะ
โหลด
สามารถทำได้เลย
ใช่ค่ะ
ใช่โหลดเสียงรอสายได้
นะครับหรือว่าก็เข้าไปดูที่ YouTube ได้เลยด้วยเหมือนกัน
ได้ใช่ใช่
นะครับผม
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยศิลปินน้องใหม่เนาะ
ครับ
ก็อยากจะสร้างผลงานเพลงดีๆเพราะๆสนุกๆมาให้แฟนๆเพลงได้ชมได้ฟังได้ติดตามกันเนาะ
ครับผม
ครับ
นะฮะขอบคุณทั้งสองท่านเลยด้วยนะครับวันนี้มานั่งคุยกันกับเรานะครับเพลินมากผมตอนแรกเอาตรงๆเลยผมว่าเอ๊ะ โดยสองคนสองสไตล์เนี่ยถ้ามาด้วยกันได้ยังไงโอ้พอคุยปุ๊บเข้าใจทันทีเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเป็นเพลงสนุกทั้งคู่เลยด้วยถ้า
ค่ะ
ครับ
ชอบก็ขอกันมาได้เลยนะครับทั้งสองคนเลยครับทั้งของน้องปังปอนนารากรแล้วก็คุณพิมิตรโคบานด้วยนะครับ
ครับผม
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับที่มาพูดคุยกันนะครั
ขอบคุณคร บขัอบคุณครับขอบคุณครั
บขอบคุณเลยด้วยนะครับผมนะฮะ
บ พี่ท็อปนี่ติดตามมานานมากแล้ว
เอาละครับคุณผู้ฟังครับนะฮะแล้วก็นะฮะใน2เพลงนี้ด้วยอีกเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นโตลงตรงนะครับกับขอจักโบกแดงเมื่อสักครู่นี้ได้ฟังกันแล้วนะครับถ้าชอบก็ขอกันมาได้เลยครับที่นี่ครับกับที่คนลูกทุ่ง
โอ้เป็นแฟนรายการ
FM 103 ฮิตติดเทรนด์ครับ
คนลูกทุ่ง Fresh News คนลูกทุ่งชวนคุย